สบายดีทุกคน ของโมบุญนะพี่น้องหิวมาหาธงห้องยายเขียวห้องเจหนวดห้องสาวซุยห้องเจตวนห้องเฮาพี่น้อง สบายดีเด้อซีทุกคนทุกท่าน เพิ่นแต่งผ้าขาวผ้าเพนอยู่เทิงเฮือนน้อยพี่น้องเอ้ย อ่า อยู่ตารางแล้วพี่น้องหับเครื่องโม่เนาะ สองกล่อง แม่ครัวบรรณบอนอาจารย์พี่น้อง มีหมูผู้ใหญ่ใจะดีซอย โตหนึ่ง สาธุเด้อสาธุบุญมึงมาแต่สาวเฮ้ย
แปดโมงกว่า
อืม
ไม่สนิท
เสร็จดิเฮ้ยแพ
แพ้ติงได้เลยตัวนี้
มีสีนหมูสีนงัว อืมก็จะเอาข้าวปุ้นนำเนาะ
กูหาสิบโล
อืม
เอามาเนี่ยไม่เคยนำปุ่นเลย
ปุ่นหาสิบโล ก็เอาปลาบ่เห็นน้ำอืมเฮ้ยมันมาหาผ้าขาวเบิดแล้วผม
ทางเรายังพาเดียว
คนก็หลายแต่เสาเนาะเฮ้ยเนาะผูกเต็มโต๊ะ
เขาเพื่อนแจกเนาะ
ยายยายอะนะซิมกู แล้วว่ากูสิถาขนมโมบุญนะจองขนมเบิดเด้ออีนางแล้วเออ <laughs> บ่เป็นหยังวะ ขนมหมดแล้วอะ เพราะว่าอันงาน งานแจกนะเพิ่นสิมีข้าวต้มขนมมัน
อันเดียว อันเดียวเว้ย
อิหยังว่าเฮ็ดหยังว่าลืมนะแบบเฮามาโมบุญนั่นเด้พี่น้อง แต่ละงานน่ะสิมี
คือจังหวะเห็ดเลยร้อยกว่าถุง
จักเด้เราว่าหมดเราว่าเออบ่เป็นหยังยายว่ะ
คนมันมาละหอดร้อยเลย
จังว่า
คือว่าแล้วงัวกับเบิดไปตัวหนึ่งละ
เดี๋ยวนี้นะ โอ้
เออ พูดนะ เบ้นี่เราเอาแล้วเราก็ไป
เบิดไปตัวหนึ่งแล้วว่าซะ
เฮาเฮาเฮาให้ท่านได้กินได้เลย
เฮาได้ในกิน
เฮากินแต่ข้าวปุ้นได้เลย
เฮ้ย
เอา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 
อะไร
กระเทยน้อยนมโตอยู่เฮือนนั่นนี่เนาะกระเทยน้อยนมโตนี่
อะไรเฮ้ยยังไม่ได้เก็บ
เอาทีมเอาทีมมันบ่ได้แล้วหั่นนะ คันได้งานน่ะมันบ่ได้แล้ว
เป็นลมเฮ้ย
อืม แซ่บบ่ให้น้ำกระปุ่นเฮ้ย
ให้เว้าอีหลีเฮ้ยเว้า
อืมให้เว้าอีหลีโลด
<laughs> สำหรับ สำหรับเองเองว่ามันอยากเค็ม
อย่าเค็มบ่เฮ้ย
เองว่าเองกินเค็มแหละ
อืม อืม
แก่เลย
อันนั้นมีงัวมีหมูพี่น้องเอ้ยมีข้าวปุ้นมีหวานโอ้ยายเอ้ย อืม
แค่ไม่ถึงเลขพันบาทเนี่ย
หืม
แค่ไม่ถึงเลขพันบาท
จ้างบ่น้ำเรื่องบ่โลดพันคูณพัน
พันคูณพันไปได้เลย
<laughs> เมยมึงพันพันสว่าอย่างถึงนะ มือแรงนี่นะเลขละเลขไทย
พันว่าสิถือเลขบ่ได้ว่าสิซื้อพันความฝันว่าถือเลข
โอ้ หาคนเอ้ย เลขไทยเด้มื้อแลงนี่เด้
เอกไทยอะไรหู้ละพันบาท
เออก็เว้ากันนี่แล้ว
เฮ้ยแม่บ้านเฮาเขาบ่ได้หับได้
บ่
อืม
เสาเยินหั่นดิ
มันมันหลายโพดเว้ย
เฮ้อเขาหับแต่ห้าร้อย
บ่
เสาเยินนั้น
มันสูงโพดเว้ย
มันสูงเกินเด้
จะได้เฮ้ยใด
ไม่
แปดหมื่นเว้ย
หวายก็หลายแล้วแหละร้อยหนึ่ง
อันนี้ถือว่าหันได้
บาทละแปดสิบ
อะไรวะ
บาทละแปดสิบหวายพันบาทมันแปดแปดแสนเบย แปดหมื่นแปดหมื่น ร้อยบาทกะ
เอาข้าวปุ้นมาแพ็
ร้อยบาทกับ
แปดพัน
กบัดนี้เอาข้าวปุ้นมาแพ็กวางเทิงเลย
อืม
ร้อย ร้อย ย้อง
ให้กูขึ้นนั่งดีๆเถอะมะถ่ายคลิปแล้วกูจังสิเมื่อ
อ้าวมึงบุกี้ค่ะ
บ่ หากคันว่าข้าวปุ้นแซ่บก็สิกินอยู่
โอ้ยก็แซ่บก็จะแซ่บไป
กินหยังซี้นงัวก็กินบ่ได้มีแต่ซี้นหมูหั้นแหล้วบ่ได้คิด
แต่ซีนหมูได้เขาจะ
บ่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 
เอา
กูก็กินทอดหมูมื้อเช้านี่เฮ้ย อืม
เออบ่กินก็ดีมันจะบ่เบื่อ
มันจั่งบ่เปลือง
บ่เปลืองไปอีกคู่หนึ่งละ
ถามตามมารยาทซื่อๆดอก
หามึงเอ้ย
นั่นแหละมันก็บ่เปลืองไปคู่หนึ่งแล้วเนาะ
อืม ถามตามมารยาทซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย
จักหน่อยกูก็ว่ากูถือมาหาธงห่อให้กูหาสุดเด้อ
เขาเจ้าห่อเฮ้ย
ฮะ
บ้านเขาเจ้าหดห่อได้
อื
ห่อให้เขาเจ้าผาก
ม
เอ้ยเจ้าก็ว่าหมองมันแหงเอ้ยเออ
มัน
อืม
นี่บ่
เองบ่ได้กล้าถือเมื่อเด้อห่อก็เซา
บ้านเฮา บ่บ้านเฮาหักบ่บ้านเฮา
บ่ได้ห่อหายได้
อืม
น่ะบ่ได้ห่อให้นะเฮ้ยคันว่า
บ่ได้พี่บ้าได้ถือเมื่อ
บุโมบุญน่ะเนาะ
เออบ่ไกลๆซะ
เจ้า เจ้าบ่ได้คล้องเอาดอก
บ่ว่าเพิ่นว่าโมบุญนะฮะเฮาสู่เฮาก็เคยไปเฮ็ดหลายหม่องเนาะ
เออโว้ย เออ
หากคันว่าดองนั่นห่อให้เนาะเฮ้ย
คันว่าดองน่ะฮ้องานบุญบ่เคยดอก
อันนี้เขาเจ้านะว่าเขาเจ้าเคย
ใช้จานกินเด้ซะเฮ้ย มึงคือบ่เอาแพ็กใส่กัน
จานกินอันเดียวนี่แหละของไผเนี่ยโพ
บ่
ผักก็บ่มีหยังวะ
ผักก็บ่มี
อีหยังแคดอันนี้มึงคือแบบเฮ็ดให้กูบ่เตรียมโตแท้
แม่ครัวก็บ่หลายเท่ามื้ออั่นงานศพเนาะเฮ้ยเนาะ
ยิงตามหมดแผล
เออแม่นหั้นแหละมื้องานศพน่ะป๊าเต็มเลยแถวนี้พี่น้องเอ้ย
จักแขหรือบ่
จักแหละ
เดี๋ยวเรา
นะ หมูก็กำลังหั่นอัน อันหนังมันสิทอดแล้วหั้นเนาะ
หนังมันถอดเอา
อืม
ว่ากระดูกมันเราให้อบเอาก่อนผู้อันบ่เป็นตะกิด
อืมแม่นอยู่เว้ย กองบนก็สองกองพี่น้อง อยู่กะล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็โม่แล้วเฮาก็ย่างมาทางพี่ บ่ได้มีบ้านเฮาดอกพี่น้องมีแต่สองคนนี่แหละ
อัน แล้วละเด้อ ผ้าขาวนั่นเขาเจ้าเอาบ่
นี่พ่อมาสะบอก
จักโมงล่ะเฮ้ยสิบเอ็ดโมงกว่า
เจ้าอยากได้อีหยัง อืม โอ
หวาน้
ยทางกับคู่มือบ่เขาเอาไปกินเหลือแต่น้ำมัน เหลือแต่น้ำตอนนะเบิดแล้ว
อืม
เนื้อจะบักหรือไม่
ผักลิ้มไหมกับแจว แจว
หายจะกวดน้ำ <laughs>
เอาหมากลิ้นไม้ต้นลงใส่น้ำหวานนะบ่
ตำมะฮุ่งใส่กระปุ่นนักเนาะเฮ้ยนี่บ่เฮ้ย
เออ
คันตำมะฮุ่งใส่กระปุ่นน่ะกูคักอยู่ดอก
เอาหอนี้มึงไปสั่งมาดิ
ตามเอา อันนั้นเราตำนะเราตำแซ่บได้
เราตำให้ก็ได้
บ่
เอาบ่
ก็อยากอยู่เด้อเฮ้ยมึงเอิ้นไหมเฮ้ย
เบิ่งให้ไอ้สั่งให้
อ่านอ่านแม่ค้าแม่ค้า แม่ค้าตำหุงโอ้ย
บ่ได้ยิน
แม่ค้าตำหุง เขาเจ้าสั่งพิเศษเนี่ยเขาเจ้ามาหม้อบุญตำใส่กระปุ้น ตำหุงใส่กระปุ้นจานหนึ่ง
อืมบ่ได้ อืม
ว้ายของอยากเอาหมักลิ้นไหมใส่น้ำหวานให้เรากินแล้วดันขึ้นตี
มาสิไปโมบุญพากันว่าแบบนี้นี้ซะดอก
กูรู้ กูรู้เมื่อยเด้
มาเอาเองไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวไปโมบุญแหน
ไปไป อะ
เอารถทั้งบนทั้งล่าง
ไปเอ้ย ขอทุนแน่เศร้าบาท
อยู่ เห็นแมงม่าซะบ่นาง
นั่นน่ะ
โอ้ว่าได้เรามาบอกเลขนะบ่ จัดไปพี่น้อง อยู่ลุ่มนะแมงแมงมะแมงมุมนะไล่ผู้เฒ่าอยู่ในหันนะ อันนี้นะแมงมะอันนี้จับอยู่ในสระ
แมงมุมนะมันช่วย ของแมงมุมนะมันช่วยกันถือเลขแมงมุมนะ
ถ้าเราบอกลูกหลานก็มีซื้อเบิ่งเฮ้ย
เปิดพัดลมให้มัน เออยันยุงกินโคมึงแน่น่ะแม่น้อยๆหนึ่ง
เมียไผ บ่เมียไผจะตัวนี้
บ่ฮู้จักเขาเจ้า
เออ
แม่น้อยๆหนึ่งลูกผัดว่าเห็ดอึงลืงอยู่
สองสี่ ผ้าขาวในหาผ้านี่จอง
เออ
บ่จองผ้าขาวในหาผ้านี่บ่ เออ
พ้องไล่ดูหาพ้องสิไปอยู่บ่
ไปแม่ ไปแม่
ว้ายตัวบักใหญ่
ไปเลยมาลงมาใหม่มาบอกเลขคันบอกเลขแล้วมาใหม่
เลขอ่าแมงมุมกะ สามสามเจ็ดสามพี่น้องเลขอันแมงม่ากับสิบสองหาสองเก้าสอง
เอาได้ยายเถา
มันก็
เราบอกแต่ร้านซ้ายเราอยู่กรุงเทพ
มันถือบ่
เอา
เลขลาวบ่นาง เลขลาวบ่ละบอก เลขไทยแล้วมื้อนี้นะ
ฮะ นี่เด้แมงมาแต่กำด้อมกำด้อมมังงอตะปอดอยู่นี่นะ
ทางหันเด้คันมี
น่ะนี่ไล่กับไปนี่นะนี่
บ่แพ้ก็ได้เด้อเล่นบ่ใช่บ่แพ้ก็ได้เด้อมาโลด
อืม
บ่เหยื่อป่ะ
บ่ แพ้ก็ย่ายันชูแพ้ยันชูแพ้เอาใส่แต่จานมาโลดวะ
มันบ่มีเหยื่อ ใส่จานสองจานบ่
อืม หนาวมึง
บ่วงยังอยู่บ่นะ
บ่วงมือลิงมีอยู่เฮ้ย
เออบ่วงบ่เรื่อง
ไม่ถูกกับบ่มีบ่เฮ้ย
ไม่มีแต่ไม่หีบ
<laughs> โพดโพดเอามานั่งเผาผ้าขาวเพนพี่น้อง
พองไปดงจ้า
อืม พี่น้องพูด ป้าเขาจะเห็ดขักอะไรเนาะใส่หมักเม็ดกระถินพุ่นน่ะ บ่กินอัน บ่ได้กินแนวอื่นพี่น้องกินตำแล้วก็สิเมื่อเนาะ จ้าซุยกับผากเฮาเจ๊ตวนกับผากเฮา ยายเขียวกับผากเจ๊หนวดกับผากพี่น้องเอ้ยโพดโพ หิวธงขาวเป็นแขนกล่องเข้ามา ก็จะแนมก็ถึก ฮ้วย รถตู้บ้านได้อีกเนาะ
จักตู้นะเที่ยวจะไม่จะเขียวเลย
บ่ ตู้อันสี่ประตูบ่เฮ้ย
สี่แล้วว่าบอกยังยาวเลย
ตู้แบบใด ตู้แบบรถไอ้เตี้ยบ่หรือแบบใด
แต่เปิดกระจกได้แล้วสวย
บ่แม่นกูเห็นจอดนั่นน่ะบ่นี่บ่
จักหักเห็นกายไปกายมากับไปอันนั้นหัก ตัวตู้ยาวเลย
เออกูเห็นจอดนั่นน่ะบ่นี่ตอนกูมานั่น
ที่หาเที่ยวเลยนะ
ฮ้วย
เที่ยวเหียง
เที่ยวให้หยังบาด
ตู้นะ
เออที่หาเที่ยวนะแค่นั้น
บ่ให้ว่าสิหาเที่ยวเราขึ้นเราลง
เอา มันแปลกแล้วคะแนวนั่นน่ะ
อากีผู้เดียวนอนในในรถตู้นะ
มันแปลกแล้วเฮ้ยคะแนวนั่นน่ะเฮ้ย เอามึงบ่มากินนำกูบ่เฮ้ย
เบิดจะโต
โพดโพ
โอ้ยอย่าว่าว่ากินมันกระโตกมันบ่เมิดดอกกระโตก
กิน กินหมดกระโตกว่าเอาอะไร
ว่ามันเหลือเชื่ออะไรเนาะมันกระโตก
หน้ามันเบิดขนาดบ่ป่ะ
น้ำเลย
หน้าปุ่น
เอาเมียนนะก็มีของเพลนจังหา
เมียนมีแต่ไว้เพศ
บ่แม่นบ่เพิ่นยอคน
อืม
เออบกเดี๋ยวอยากเบิดเลยได้
อื ม
เต็มหม้อได้
ยายแล้วบ่ได้บอกเลขบ่
บอกเลย
เลขไทยเด้อมื้อนี้
เราไปจักเลข
เราบอกจังเลยค่ะกำลังพันลงไปแต่กำลังพันผัดปะป้านมาโทรมาบ่ายแม่เขาขางูอะไรจักว่ากำลังพันว่าพันมา
<laughs>
พันมาอีร้อยนั่น พันเห็นอีร้อยอีร้อยนั่น นุ่งสีแม่ไป
เออ
ไปแล้วเขากุมเอาทิ้งกูคือขา ไม่เขาข่มขืนเฮามันบ่
เออ
อันมันเว้านะ
เออ จะออกมาใช่บ่เนาะ
หมายคงเป็นม้าจะปุจักว่ะแล้วติ๊กราคาใส่ม้าตัวเอง
<coughs> อืมๆๆ
ยายยังพอมาโลโลอยู่ไปนะแม่มายืน
เออ ยืมเหล่าความพัน
แม่
ไรนี่
ยืมเหล่าความพัน <laughs>
เอาไปเจ้าบ่ทันได้ห้องเอาเนาะ
อืม เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอกินซะก่อน นั่งเผาผ้าขาวให้เขาบ้านเนี่ย